อืมปิดท้ายด้วยนิดนึงขอแถมหน่อยละกันมีหลายคนถามว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าชัดเจนแค่ไหนอย่างไร
ชัดไหมฮะ ครับ
เพราะมีคนแอบไปเห็นภาพเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ขอดูภาพหน่อยได้ไหมฮะ
ไปดอดไปนั่งอยู่นะคะ แถวแถวสนามบินที่ดูไบนี่
นั่น
แอนดรูว์แม็กเกเกอร์มาเชลเขาออกมาโพสต์เลยเนี่ยเขาไปเจอเห็นนะคะ
ครับ
อยู่ในเล้าของเอมิเรตนะคะ ที่สนามบินสุวรรณภูมิ นั่นแปลว่าเตรียมเดินทางไปดูไบเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดาว่าไปดูไบจะไปคุยกับใคร
อ่า
บางคนก็ตีความเยอะนะ เห็นภาพนี้ออกมาวันนั้นที่จะเดินทางไปเนี่ยเขาบอกเอ๊ะร้อยเอกธรรมนัสมาโกงราคาตัวเองหรือเปล่ากำลังจะบินไปดูไบแต่ข่าวล่าล่าสุดแล้วก็ยืนยันชัดเจนแล้วว่าล้มดิวเรียบร้อย
ไม่สำเร็จ
เพราะฉะนั้นกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องไม่สามารถไปอยู่พรรคเพื่อไทยได้นะขณะนี้
อ่าครับอ่าแล้วทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดธรรมนัสกลับมา
อืม
พลังประชารัฐ
วันนี้ชัดเจนแล้วว่าจะกลับมาอยู่พลังประชารัฐ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นอย่างที่อาจารย์พิชัยวิเคราะห์เมื่อกี้ล่ะพลังประชารัฐจับมือเพื่อไทยล่ะ
ค่ะ เออไม่มีปัญหา
ได้ไหม
ไม่มีปัญหาร้อยเอกธรรมนัสจะอยู่ภายใต้พลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้มีปัญหาที่ไปจับกับเพื่อไทยเพื่อไทยเขาไม่ได้ติด
แล้วคน
แต่เขาติดที่ร้อยเอกธรรมนัสจะไปอยู่เพื่อไทยเนี่ยมันมีกระแสค้านในพรรคเยอะ
อ่า
ว่ามันจะส่งผลต่อภาพลบและอาจจะมีส่งผลต่อการเลือกตั้ง
อ่าแล้วถ้าเกิดผมมองในพลังประชารัฐเองธรรมนัสเต้ยธรรมนัสกับเอ่อพลเอกจักรทิพย์ล่ะ
ค่ะไม่มีปัญหา
ได้เหรอ
ถึงเวลาพวกนี้เขาคุยกันได้
อ๋อ
มันมีลักษณะพิเศษของนักการเมืองนะเคยเห็นไหมเขาฆ่ากันฟันกันในสภาขุดรากถอนโคนเอาต้นตระกูลมาแบบกลอภิปรายกันอะวันดีคืนดีเขายังจับมือร่วมรัฐบาลกันได้เลย
โอ้โห อ่า จริงฮะ
มิใช่เรื่องแปลกถ้าร้อยเอกธรรมนัสจะ comeback นะคะไปอยู่พลังประชารัฐภายใต้การนำของพลเอกประวิตรแล้วเราเชื่อว่าพลเอกประวิตรเองก็ welcome ด้วย
อ่าซึ่งก็ชัดเจน
แล้วก็อยากได้แบบบุคคลแบบนี้สเปคแบบนี้ไปอยู่ด้วยแต่เหนือสิ่งอื่นใดหลายคนคาดการมาดูคู่นี้ปัจจุบันเลขาพลังประชารัฐเป็นใครคะ
อืม โอ้โหเลขาพลังประชารัฐวันนี้เนี่ยนี่ฮะโอ้โหออกมาขนาดนี้เลย
นี่เลย รัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์นี่แหละเขาเคยห้ำหั่นกันที่อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ชั้นห้าชั้นหกอยู่ครั้งหนึ่ง
ฮะ คน สองคนนี้คือสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ถูกไหมฮะ
ก็ไม่รู้ไงเสือสองตัวจะอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะแต่เราเชื่อนะ
อืม
นักการเมืองจะมีสเปคพิเศษเกลียดกันแค่ไหนหรืออะไรกันแค่ไหนนะวันหนึ่งเขาก็จับมือกันได้อะแต่ในใจอาจจะยังกลุ่นๆนะ
ครับ
แต่เพื่อทางการเมืองรับรองเขาบอกน่าจับตาคู่นี้เมื่อถึงวันนั้นแล้วต้องไปถามคุณสันติพร้อมพัฒน์คะร้อยเอกธรรมนัสจะ comeback กลับมาจะอยู่กันยังไงคะ
อ่ะ
อ่ะรอติดตามแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวเรารอแล้วก็รอดูหลายคนตอนนี้ก็ตั้งสมการการเมืองเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
พรรคไหนจะอยู่กับพรรคไหนยังไง
ก็มีหลายสูตรหลายหลายสมการแหละแต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องดูจำนวนสสที่ได้
ใช่ ครับ